โอ้ยขามหัว <laughs> ขัดเอา อืม ฟูเลยครับ แต่ตัวง่ายต้องจ่อเอาหนึ่งขึ้นมาอีกแล้วนะ เช้านี้น่าจะอยู่ใต้สะพานเยอะ เช้าไม่ได้มานี่ครับ เราดูไซส์ใหญ่ครับขึ้นมาอยู่นะครับแต่ไม่มี ไม่เห็นไซส์ใหญ่ เดี๋ยวยิงเสียบเสียงดังชับชับ ไปแล้ว สายวิ่งครับสายวิ่ง วิ่งเลยนู่นนบนู่นนบ โอ้ โอ้โอ้ ครับสายวิ่งครับ มา โอ้โหไซส์สวยครับ เดี๋ยว ครับไซส์ครับ โอ้ห้ามมาคีรอบสไนเปอร์นะครับ นี่ครับอยากได้หนังสติ๊กยิงปลาดีทักชุดทักมาที่เพจเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ ครับเดี๋ยวรอดูสักพักนะครับเดี๋ยวมีตัวใหญ่ลอยมาไหม ไม่โดนครับ ตัวแล้วรีบไปหน่อยครับซัดเลย ไม่โดน รอมันขึ้น ระยะดีๆกัน เป้าไม่นิ่งพอครับเมื่อกี้ ได้เลย เรียบร้อย โอ้ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ครับ โอ้รอยลึกครับมาเป็นสายเลย มี มีไซโบโบเลย โอ้โหเรียบร้อยครับ สายวิ่งครับ ดอกหัวแข็งนะฟังเสียงนะครับน้ำหนัก ลงน้ำดังปุ่ม ไซส์ดีครับ ครับ มาขี่ลอกสไนเปอร์นะครับสนใจก็ ทักมานะครับ ของเขาดีครับ ใช้งานทนๆยาวๆเลย กดถ่ายไม่ทันครับตัวนี้ ครับ ได้นะที่ยิงปลาดีๆนะครับทักมาในเพจเสี่ยแม็กหนังติ๊กยิงปลานะครับ
ปลานิลนะครับ
ครับปนินครับ นี่ครับ ครับ มาขี่ลอกสไนเปอร์นะครับจากค่ายเสี่ยแม็กหนังติ๊กยิงปลานะครับผลงานครับ นี่ครับผลงานครับอือหือ ฮะเจ๊
หาปลามาคั่ว
ลาเลยครับ เจ๊ครับ อ่า ครับ อ่าเดี๋ยวดูผลงานกันครับ เอ้ย
โอ้มีปลาไข่พร้อมนี่
ใส่เป่งๆครับ
ไปซื้อน้ำแข็งใส่